โอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยไอ้โปไอ้สัตว์ไอ้เยี่ยมโปหาแม่มึงเหรอฮะ โปพ่อมึงรู้ไงไอ้สัตว์ไอ้แม่งรู้
วะ แสกยิง
Bomb has been planted.
เห็นนะเสกโดนเห็นนะเมื่อกี้นี้เอามีดมาเหล่าเสกอะ
เออเออ เออเออ เออ เย็ดเค
แต่อยู่เฉยๆดีกว่า อย่าเห็นเสกโดนเหล่าตาย โอ้ ใช่แต่ไอเชี่ยนี่มันไม่โดนแบน
Bomb defused.
ไอ้เหี้ยมันโอ้โหแม่งโอ้โหแม่ง
Mission fail.
เขาลืมปิดชัด
All right, let's move out.
แล้วไอเนี่ย เต็มเลยอ่ะ
คิดว่า เฮ้ยมันมีอยู่บีสองตัวเลยพี่แทง
โอ้โหยิง เก่งมาก
เฮ้ยเชี่ยโอ้โห นี่ไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้เชี่ยเออ เต็มเต็มเจ็บ ตักข้าวเลยแหละ
เสียงเขามาก
Bomb has been planted.
ล็อกโปรล็อกระเบิดได้ไหม
เนี่ยดูยิงดิ
Bomb defused.
เออถ้าคุณไม่เชื่อผมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับ
Mission failed. Okay, let's go.
ถ้าคุณมาเล่นแล้วคุณถ้าคุณมาเล่นถ้าไม่โดนแบนเนี่ยถ้าเกิดคุณมาเล่นแล้วชนะมันนี่ผมนี่ยอมรับว่ามันไม่โปรแต่
เดี๋ยว
อะไรอะไรอะไรมันบอกว่าอะไรอ่ะ มันบอกอะไร
ร้องอ่ะเพิ่งเคยเห็น โอ้โห
ร้องร้องร้องอ่ะเพิ่งเคยเห็น
กล้าพูดร้องตัวเองอีกบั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 ก เวลาที่แย่งยิงมันมาก
<laughs>
ยิงมันเวอร์เลยอ่ะ
มันต้องแบนทั้งแคนเลย
เออโปรแบบนี้แบนทั้งแคนเปล่า
แบนนะ
นี่ก็แบบนี้มองไม่เห็นกัน เออแล้วเราไม่ได้ตัวชื่อใครบอกแต่เขาจะออกไปดู รับไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ลืมไปเดี๋ยวนี้โปรฉลาดแล้วมันไม่วิ่งมายิงให้รู้ว่าโปรหรอก อ่า มีถามอยู่ไหนวะ ฟอร์มจัด มาแล้วมาแล้ว
เชิญ เนี่
มาละ
ยมาละ
ดูดีเกิน
เมื่อกี้ไม่ถามด้วยอยู่ไหนวะ ฟอร์มจัดด้วย
ฟอร์มไป
Let's go.
ซ่อนแอบซ่อนแอบ ไม่อยากยุ่งกับพวกสวะวะ มันก็แค่สวะ
โอ้ยดูยิงครับ
ชัดเลย
ยิงได้แบบฟุ้งฟิ้งมากเลย
มาแล้วมาแล้วโต๊ะ
นี่อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นตรงไหนตรงไหน อือหือไอ้ฟอก
สุดยอด
แม่งโคตรโหด
พี่แทน
มาแล้วมาแล้ว
ดูอยู่
มาแล้ว ไปแล้วครับนี่
เรียบร้อย
เหี้ย
ครับมาแล้ว เป็นไงล่ะ
Blue team win.
ไม่ธรรมดา
พี่แทน
ชื่อใครชื่ออะไรนะ
ชื่อใครชื่อใครชื่อใคร
พี่
นี่การบินไทยคลาสสิก
การบินไทยคลาสสิก โดนกูแน่
การโรสี่นะครับ